สวัสดีค่ะ พบกับเพจ Shift Your Good Life นะคะ โดยโค้ชบุษราค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาเพิ่มเติมกันอีก 3 คำถามสรุปการเรียนรู้ในทุกศาสตร์นะคะ ค่ะ การเรียนรู้ของเราไม่ว่าจะเป็นการที่เราไปเรียนคอร์สต่างๆ หรือการเรียนรู้จากประสบการณ์ เรามี 3 คำถามที่จะทำให้เราตกผลึกการเรียนรู้นั้นนะคะ ค่ะ ข้อที่ 1 ประโยชน์ของการเรียนรู้ในครั้งนี้ต่อตัวคุณคืออะไรค่ะ ค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาเราเรียนรู้ในคอร์สต่างๆ ในศาสตร์ต่างๆ หรือเรียนรู้จากประสบการณ์ของเรา เราก็ควรที่จะมาตกผลึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรนะคะ ในศาสตร์นั้นๆ การตกผลึกเนี่ยทำให้เรามีการเติบโตขึ้น ทำให้เราเก่งขึ้น เยี่ยมขึ้นภายในอนาคตนะคะ ค่ะ คำถามข้อที่ 2 หลังจากที่เราได้เรียนรู้ เราจะนำไปใช้อย่างไรภายใน 24 ชั่วโมง ค่ะ คำถามนี้เป็นคำถามที่บ่งบอกถึงความตั้งใจในการลงมือทำ มีหลายคนนะคะที่เรียนรู้ศาสตร์ต่างๆ แล้วก็ไม่ได้นำมาใช้ พอไม่ได้นำมาใช้ มันก็หลงลืมไปหรือว่าละเลยไปนะคะ แล้วจะมีกฎในเรื่องของการลืมในสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้เรียนรู้อะไรมาแล้ว แล้วเราปรับนำกลับมาใช้ภายใน 24 ชั่วโมง เราจะสามารถแสดงออกถึงความตั้งใจ และจะไม่หลงลืมในสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาค่ะ ข้อ 3 นะคะ ทำตารางสำหรับการทำซ้ำเพื่อเพิ่มทักษะให้เก่งขึ้น ค่ะ บางคนเรียนรู้นะคะ ทำครั้งเดียวแล้วก็จบ พอเวลาผ่านไปหลงลืมไป การที่จะมาย้อนนะคะ เรียนรู้ทักษะเพิ่มเติมการทบทวนเนี่ยมันก็จะใช้เวลาถูกไหมคะ แล้วมันทำให้ความตั้งใจในการที่จะทำผลงานมันก็ลดลง เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราได้ผ่านคำถามข้อที่ 2 เราสามารถที่จะทำตารางสำหรับการทำซ้ำเลยค่ะ เพราะว่าทักษะต่างๆเกิดจากการทำซ้ำ การทำซ้ำทำให้เราเก่งขึ้นเชี่ยวชาญขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วในเรื่องของตัวการ์ดนะคะที่เราจะมาแสดงถึงนะคะการเรียนรู้ของเรานะคะ ค่ะ อันนี้เป็นรูปของแปรงทาสีนะคะ ซึ่งเป็นแปรงที่ มีการใช้แล้ว แล้วก็เป็นแปรงที่ มีสีหลากหลาย นะคะ เหมือนกับเขาผ่านกระบวนการการใช้งานมาแล้ว ค่ะ แปรงทาสีที่มีหลากหลายนี้ เกี่ยวพันอย่างไรคะ กับการเรียนรู้ของคุณ สีต่างๆ ที่ เกิดบนแปรงทาสีนั้น มีความสำคัญ ต่อการเรียนรู้ของคุณอย่างไร การที่ แปรงทาสีนั้น นะถูกวางในตำแหน่ง ทั้งมีการวางตั้งและวางนอน ตรงนี้ จะสะท้อนอย่างไร ในเรื่องของการเรียนรู้ในศาสตร์ต่างๆในตัวคุณ ค่ะ วันนี้หวังว่า คงจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราได้คุยกันนะคะ แล้วพบกันในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ